ลงมันจะขวดลง เอาอย่างมันสูงไปเลย
เอิ้นหาผัว เอ้ย
หาเหลี่ยมลัก
นำหาผัวพี่น้องไอ้ผู้ พี่ลึกเลย
เออพี่น้อง
พี่น้องเบิ่ง
คนกับที่มาแล้วพี่น้องเฮ้ยบัดนี้ฮะ
ขึ้นมาอีกแล้ว
ข้าวของ
มืดเลยพี่น้องเฮ้ยอ่ะ มาก็ดีเนาะ
กระจัดกระจายตีข้าวของทิ่มหมดเลย
โอ้เพิ่น ให้ภาพกลางใหญ่เนาะก็อะไรละ
นั่น
ข้างหน้าว่า ต่อไปพี่น้องให้มันภาพ
สองคนก็นอนอยู่ในเพิ่นได้พี่น้อง ที่ยังก็ซื้อมาให้เบิดบอกให้เก็บกระยอกขยักบ่เก็บเนาะ
เอา นี่
เฮาสิต้อมเอาไว้ได้ล่ะ
โอเคทางทีมงานก็บอกไปแล้วพี่น้อง
มีแต่ว่าเฮาเว้าความจริงเลย เนาะ
ให้อันอนามัยให้
ไอ้เทิดก็นอนอยู่ใน
ปัดกวาด
ไอ้ใบก็นอนอยู่ในบ่ยอมออกมาพบ
ให้บอลเช้าเพิ่นระเบียบเป็นห้อยแหนแคนนี่แหละ
ตีคุจนแตก ให้ผัวละตีคุจนแตก เฮาปัวอยู่พี่น้องเนาะปัวซำเฮาปัวได้เด้อพี่น้องเนาะเฮาก็หวังดีเฮาอยากให้เป็นคนฮู้ผู้ดีเป็นคนฮู้ผู้นั่นเบิดหั้นล่ะ เปิดภาพขึ้นมาอยู่เฮือนนางใบพี่น้องเนาะกับอ้ายกับไผไอ้ไผหาแนวมาใส่น้ำแกงกินหน่อยเด้อกระติกเจ้านะเอิ้นเอาน้ำบ่าวเทิดนะ นะ
มาเพื่อมาเพื่อเห็นว่าเพื่อ
เด้อยู่เทิงน่ะ ใส่น้ำแข็งแล้วก็กินนี่ กินน้ำเย็นมาให้เฮานะ อ้าวเถอะ
สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่เคารพและฮักแพงพี่น้องเลย เบิดสุขุสุคนเบิดทุกหม่องทุกบอนคือเก่าคือเด้อพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้
เอานะพี่น้อง กระจัดกระจายโอ้ข้าวของ
ว้าตัดภาพมามื้อนี้พี่น้องเนาะ มาสวยแน่นอนพี่น้องเลยเดินทางมาหา สาวใบบ่าวเทิดนี่แหละว่าจะมาไทยบอด เป็นครัวเพิ่นนี่นะพี่น้องเลย เบอร์คอเซนเตอร์ว่าตู้โทรมาให้จุ
โทรหาเจ้าบ่
เบอร์สองไง
เดี๋ยวไปหับได้
เก้าเบอร์เก้าตัวจุ
เทได้แล้วบ่นี่ลุง
เบอร์ยังเบอร์คอเซนเตอร์พี่น้องโทรมา
ยังคัดหนามันก่อน มันแห้งมัน
ฮะ
มันจะคัดอยู่
คัดให้มันเหลื่อมบ่
หมอคัดให้มันเป็นท่าหน่อยหนึ่ง
เออ
ตอนบ่มีเห็นหินเลย
เออเออ
มันแห้งหน่อยหนึ่งเอาเอา คัดหนามัน
ไหนแน่
แล้วไว้หลีเนาะ
เออแล้วมันเสียเรียกกันเรื่อง แล้วเสียเรียกเดียวอะไร มันแอมบ่ มีเวลาก็แอมไปน้ำแล้วกันเอาเห็ดพืชแล้วก็
เจ้าบ่ย้านฮ้อนบ่บัดเจ้าเข้าไปเฮ็ดน่ะ
เนาะ บ่แล้ว
<laughs>
บ่บ่ฮอด
จักหน่อยฮ้อนเด้เวลาเข้าไปเฮ็ด
เฮาเฮาแอมไปตามข้างก่อนเลย
จงไว้ข้างนี้ก่อนเนาะย้านฮ้อนเนาะ
เนี่ย เนี่ย
นี่แหละพี่น้องเนาะ จะเป็นหยังวันศีลมื้อนี้ ตีนั่นตีนี่เพเบิดพี่น้องเนาะ อ๋อทีเดียว
แล้วมันก็เทแล้ว เพื่อเอาที่ง่ายไปแทนก้อนนี่
เราพักผ่อนแล้วบ่
บูแล้วจะได้กระติกแซมก้อนมันเปื่อย มันบุมีกระติกแซมมันเปื่อยได้นี่
เนาะ
บ่ปากตีนก็ขั้วกันบ่ปาก อุกใจแล้วข่อย
บ่สองคนได้
สบายแล้วเอาอยู่ให้ข่อยเอาตีนทับประตูข่อยบ่บ่เฮ็ดแล้วมันก็เพแล้วข่อยว่าเนาะ
เออ อืมเนาะอืม
โอ้ เฮ็ดจังได๋ตู้น้ำก้อนไปชมกันบ่มันเปื่อยบ่ได้หาจากปั๊บพื้นน่ะ
ปุกเอาปุกเอา ปุกเอามาใส่ถ้าเพิ่นเราได้กินนะถ้าเฮาบ่ได้กินหลายดอก
อยากเอาสิ ใส่ก้อนเอาบ่
เราบ่ได้ลอกดอกคือเอาแน่สบายเจ้าน่ะ
แล้วล็อกแล้วข่อย
หลอกข้างในเรานอนบ่
ยุ่งเข้าบ่ได้นะ
เออ
นอน
โอ้
ให้เธอล็อกนอนพี่น้องตอนนี้เนาะ
เฮ็ดจังได๋บัดนี้สบายจะเอาน้ำก้อนใส่ที่ใจบัดนี้ที่จังไดเนี่ย
กินบ่ลูก
เป็นจังได๋เจ้าได้บัดนี้
เดี๋ยวขอยินให้
นอนนะ นั่นเนาะ หลอกไง โอ้ทำสิ้นแบบนี้
เออเอาแต่กระติกมาเอาทอดแต่กระติกก็ได้
เราจัก
เอาลูก
เอาแต่ติ๊กกันแหล้ว
ฮ้อนเนาะ
บ่ได้ใช้น้ำเย็นไว้ให้ที่เจ้าได้กิน
พอให้สร้างเพิ่นผู้มาเฮ็ด
แม่นฮ้อนฮ้อนเด้
เฮ็ดห้องน้ำนี่แหละ
อาเทิดเป็นพิชาเป็นไข่บ่ เป็นไข่คือกินยาไอ้เทิด
แม่นเรากินยาแล้วเรานอนบ่จ๊ะ
โอ้โหได้ พอลุงมาแต่เช้าบ่พอลุง
ก็บ่เช้าบ่ได้แล้วเนาะลุง
เศร้าแล้วตักบาทแล้ว
ตักบาทหากมานี่นะของว่าวเนี่ย
ล้าง ล้างก่อนได้คำไผ
มานี่
อืม
เออมันนี่ก็เอ้าเขาแล้วมันนี่
อ่า
บ่ได้เอาตั้งฮ้อนรถ
อืม หอมเลย
อืม
มื้อนี้สิเทพื้นบ่ลุงมื้อนี้หรือว่าเทแล้ว
ทำแล้วนะมีจุดคัดหนาวหน่อยหนึ่ง
เทแล้ว
อืม
คัดให้มันเกลี้ยงหน่อยหนึ่งเลย
อืม
หิวข้าวแล้วหนึ่ง
แล้วก็สิวางวางบนหัวสวมเลยฮะ
หนึ่งแล้วบ่ทานสบายข้าวหนึ่งแล้ว
อืม
หมูน่ากินไข่เบิดแล้วไข่น่ะ
ไข่ มีเด้เบิดแล้วบ่ โอ้ชุมอ้ายบ่ฮู้เนาะบ่บอกวานนี่เนาะ
แม่น
เดี๋ยวมาล่างบ่
เลย
นั่นแหละไปทุบมันพอหันผัด จะ
ไปเฮ็ดกันว่านั่นแตกนะ
จะยังให้ไอ้เทิดบ่ จะยังทุบหื
จูดแฮวเนี่ย
บ่แล้วมันแห้งก่อนให้เจ้าแล้วจูดไผสิใช่เอา ไปจะไปล่างไป เก็บไป
บ่ ล้างเอง
เราไปล่างแล้วไอ้เทิด
หิวเขาเด้
นี่เราพี่น้องเนาะ คนเฮามันต้องตามเวรตามกรรมได้โนเพิ่ม
แม่นผู้ใดเหมือน ไป
แบบสุดท้ายแล้วเนาะ
แม่นผู้ใดไปนะว่าเฮ็ด
เตียงเอาไปนั่นนะเด้อ
เฮ็ดคู่ยางนี่แม่นไม่ไปเฮ็ดคู่แตกนี่
ไปส่งนะเด้อเตียงเขานะ
มันสุดท้ายก็
ไผเอามา
ไปเฮ็ดคู่แตกนี่
บู
มันสุดท้ายก็ปล่อยไปตามเวรตามกรรมมัน
ชาวใบ
แม่นแล้วเขาซอยเต็มที่แล้วเขาซอย
เจ้าบ่เฮ็ดคู่แตกด้วย
แม่นซอยซอย
เขาซอยซอย
ตกนี่ฮะ
ก็ซอยทำซอยได้
เต็มที่ซอยให้มีที่อยู่ที่เช่าแล้ว
ตกเองมัน
แม่น
แล้วแต่เขาบัด
โอ้
ตกจะใช้นี่ฮะคือว่า
แต่ว่าเขาขายนี่ขายบ่ได้นะ
แม่น ขายบ่ได้แล้วตัวนี้มัน
คุกนี่ตะคุกตัวนี้
ขายบ่ได้เพราะมันเป็นชื่อของพ่อน้องแผนน้อยพร้อมอีกอย่าง
โอ้ยเฮ็ดอันนี้ตกเอง
อ่า
การจัดตั้งเขาบ่เชิญให้ได้กันขาย
มันคือบ่เก็บแม่แน่
แม่นแหละ
เก็บแม่นก่อนพี่น้องบอกเลยตกเองมัน เก็บแม่นเนี่ย มาซื้อมาให้ก็เก็บแม่นแน่นี่นี่ตกก็เก็บเลย สั่งว่าไปเนี่ย
ขายบ่ได้แล้วคันเจ้าดีก็ได้อยู่นี่ปกติไป
ไปใช้คือว่าขายถุงไงเนี่ยขายซีบ่
อ่าคันเขาอยู่ปกติหรือว่าเขาอยู่
เฮ็ดบ่ดีก็โย
ขายซี
ปกติในอนาคตผมก็ก็ต้องปรึกษากันอีกที
อ๋อ แม่นแหละ เออสิ
ทำยางามบ่
ผู้เขาอยากได้ผู้เขาอยากอยู่จบเจือก็มี
เลยบ่ยางาม
มัน
ได้เนาะ
ทำลายนะ
มาสวัสดีแล้ว
มือ
ยางามนะ
เป็นบ้าคือว่าบ่เป็น
โอ้
จักใจนี่แหละ
แต่ละคนบทสองเนาะ
อืม
กันนอนเมียกันนอนมื้อนี้ฮะ
ผู้แข้งเนี่ยเขามาโต้ตังทับที่หมด
วันผักวันป้อน ทางทีมงานมากะ
บ่ยัง
เงียบมื้อนี้ คนเงียบพี่น้อง มาแต่ทางคุณลุงเพิ่นเฮ็ด เวียกพี่น้อง มาเห็นสภาพแล้วรถ
เออทำนี่นะ อืม
บ่จักคมสิบรรยายเด้อพี่น้องมีแต่ให้ภาพเลย
อืม
แทนคำบรรยายนี่ สวยบวงขู่แข้ง
ก็เฮ็ดให้บ่ได้เด้
เพราะว่าที่ว่า แม่ใหญ่ใจะดีหรือว่าผู้ใหญ่เพิ่นซื้อมานี่ซื้อมาให้ใช้ให้ เฮานี่ ได้เฮามีคือบ้านคือเมืองหมู่พี่น้องแต่มาเห็นสภาพแล้ว บ่าวกำไพกับบ่จักออนไลน์พี่น้องมีแต่ให้ภาพ แทนคำบรรยายซะ ว่าหลายมันก็ สิว่าทาง บ่าวไพ่นี่สิว่าว่าเป็นพี่น้องเนาะมีแต่นั้นนี่แหละพี่น้อง
เฮาซอยเต็มที่เนาะ
แม่นเพราะว่าเฮาก็เฮ็ด ถือว่าจากซอยนี่ซอยเต็มที่พี่น้องเอ้ย
แม่นแม่นแม่น
ซอยด้วยใจ
เขาก็บ่เคยตัว เอฟ ซี อีกว่าเรื่องใดเป็นเรื่องใด
แม่น
เคยปิดบังอีก
ซอยเต็มที่
ซอยเต็มที่
มันจะมั่งจังหน่อยก่อนบ่ลุงจัง
เออมันเหยียบได้เขาก็ไปเขาก็ลูบน้ำคัดเนาะ ที่เบิ่งวางเบิ่งว่าสวบน้ำ
คู่นี่ก็แตกตอนมานี่ลุงยังอยู่บ่ลุงยังบ่ได้แตกบ่หรือว่าแตกเลย
น้ำกันกับตัวนี้ล่ะ
อยู่ตรงไหน
มาพร้อมกันบ่เจอกันเลย
ตึงต่ำตึงต่ำ
ข่อยเห็นความละพัด ข่อยบ่ได้ท้าย
ตึงตั้มตึงตั้มเลยบ่ลุงตอนมาน่ะ
โอ้ยโตโยนเอา เนาะ
มันก็เพแล้วนี่น่ะเนาะ มาเห็นแน่นี่แหละ นักใจนะเฮา
เอานักใจผู้ช่วยแล้ว
แมน
เต็มที่แล้ว
เอ้ยฟังเพลงคนเดียวบ้าเปิดใจที่เล่านะมาครอบมึง
นั่นน่ะ
แต่ได้คือให้เก่งแท้มันนี่บาย
อารมณ์บ่ดีแต่เช้า ผัวบ่ได้ซ้ำเช้าบ่ไอ้เธอเราเมื่อยเราบ่ได้ซ้ำเช้าบ่คือว่าเป็นอย่างนี้แท้
งามอยู่ว่าชุมอ้ายเทพื้นนั่น
เลย
เจ้าจะไปใช้นี่เตรียมเครื่องนะ
แล้วเนาะบ่รู้
ก็ว่าสิไปขายที่สี่
โอ้อยู่นานเวียดบ่
บ่โอ้ยสร้างเขาก็ซื้ออยู่
เท่าหัวสร้างพุ
เลย
อ้าวไอ้ถามดีเป็นไรคือพันคุมันนี่
บักเทิดตีคอยเอ้ยทุกผู้ไปนอนอยู่ก้อนไม้ผู้ มืดมือไปนอนหลี
เราไปเข้าไปขี่ไปว่าเราไปนอน
มีแต่อยากเตะมีแต่อยากตีคอย
เราจะไปนอนนี่เจ้าจังได๋ บ่เถิด ไปว่าว่าเราดีเราไปลี่จะเชื่อเมียตัวเองไปลี่
เจ้าอย่าไป ปิดบังนี่เจ้าหน่อยเจ้าอีกสิเมดจังหน่อยนี่
ปิดบังหยัง
ปิดบังบักเทิดนะมันสันดานบ่ดี
ว่ามาโลดว่าชุมอ้ายปิดบังหยังเอา
บักเทิดสันดานบ่ดีเฮ้ย
จะว่าจะว่า
เราบ่ดีว่าไดเราคั่วเราก็เฮ็ดมันหยังก็เฮ็ดเวลาเราเฮ็ดน่ะ
บ่เห็นเฮ็ดนะบ่ได้สแต็กมาก็บ่ได้เฮ็ดนะนอนตายนะ
จะว่าไปนั่น
แม่นบ่เราบ่ทันได้กินข้าวเจ้าบ่นึ่งข้าว
แล้วใช้กว่าบ่นึงเคยลุกไปนึงแต่เช้ามื้อเช้านี่นะ
สุกแล้วบ่
เจะบ่ต้องมาเว้าจะบ่ได้นอนน้ำคอยดอก
แม่น เฮ็ดกินเฮ็ดยากเฮ็ดแล้วบ่ซะ เราบ่ทันกินข้าวเราก็บ่เฮ็ดแล้วเมื่อยเนาะ บ่กินข้าวกินน้ำมีเหือมีแฮงพุ่นแล้วแต่เก่าก็ดี อารมณ์บ่ดีเศร้าแท้สบายมื้อนี้ ครูมหาแม่นให้ พังยักษ์บัดนี้
พักผ่อนทั้งผัวทั้งเมียมีเฮ็ดหยังบ่ได้เลยแต่เฮา
เพิ่นว่า เฮานี่ ปิดบังนี่นะ
สิปิดบังหยัง
เฮาปิดบังหยังเฮาบ่ได้รู้จักนำว่าเถอะ
ผู้ก่อเรื่องเด้อ
ไผ
ลูกเฮาที่เสียไปนะพาไปหาหมอคือปอเพิง ลูกเฮาตายไปนะพวกเฮาเสียใจสำใด บ่จัก แต่พวกเฮาเอานะพี่ปอบคันกินเป็นๆเลย แต่สุก้อยไปขี้กับบักเทิดนะอยู่หันปลาไว้ลูกอยู่ที่เฮือนปลาเพิงคนเดียว ลูกเฮาคืนนั่นลูกนิดเอ้ย
เว้าไปซื่อๆอยู่ฮะ
แต่เฮาไปนอนเฮือนปลาเพิงมื้อนั้นบ่ได้ฮอดนอนเฮือนปลาวอนก็บอกให้นอนอยู่หันคนหลายเลยบ่ได้อยากนอน
บ่แม่น
แล้วพอเพิ่งพาเมื่อนอนอยู่เฮือนเล่า
เราเว่าไปโลดอยู่หั่นเนาะ ต้องว่าไปทั่วทีปเนาะ
บ่ได้อยากเว้าบ่อยากเว้าจนว่านี่เขาเล่าสิบ่ได้อยู่ในนี่น่ะ
โอ้ฉันหายเขา
เอ้ย
ข่อยว่ามือดีมือบ่ดีเนาะ
ตลอดเลย ฉันหายตลอดเลย
อันนี้นะไอ้ตาได้ยินไอ้ตาว่าไว้ซ่วมมันก็
เราก็บ่ได้เป็นหยังได้
เราสิเป็นช้างเรา
ปะเลย
เออ
ให้เอาผ้าห่มให้
มีแต่เขาบ่ได้อยู่แล้วนี่นะเฮือนไอ้ตาอยู่นี่
เออ เราบ่ได้เป็นหยังได้
ว่าออกไปเลยเราให้เราให้เพลงเจ้าเราให้อยู่น้ำอีก
เราเอาผ้าห่มให้อยู่ มือน่ะ
ปาวอนก็ดี
อืม
ถ้าแต่ว่า
คนหาย
ลานี่
คนบ่
คนเว้า
นะไปสร้างนะเจ้ารู้จักอยู่บ้านนี่
เต็มเนาะ
อู้เดี๋ยว
พาเอาไอ้คอยนี่
คันห่มคันห่ม
ขัดจ้อง ไว้กลางแดดกลางฝน
อืม
มันจะว่าเฮ็ดนี่ให้มันแล้วแล้วเจ้าก็เนาะลูก
แม่น
เฮ็ดช่วงนี่นะบ่โดนดอกมื้ออื่นก็ได้จะแล้วอยู่ดอก
แม่น มันก็แห้มสิให้เด็กน้อยมาซอยอัดหัวมันอัดอ่าง ย่อใส่อัด
แม่นย่อย่ออันแล้วก็จิกจิกจิกแล้วก็โอเคแล้ว
แม่นแม่น
เฮ้ย
มันเป็นที่ของเจ้าแล้ว มันซอยแล้วคนเอาซอยนี่เนี่ย
ยังอันนี้นะไอ้
ขนมบ่
ขนมว่าเป็นแต่อยากน้ำแท้ขนมหวานแน่น่ะ
มีแต่ว่าเจ้าข่อยก็สิช่วยอันตามภารกิจผู้ใหญ่ให้นี่แหล้ว
อืม
เพิ่นให้เพราะว่าอีหยังเขาก็ถ่ายลงให้เพิ่นเบิ่ง
แมน
เมื่อใดก็
อืม
สบายดีพี่
นี่อยากติ้วไปติดตีนกูอีกแล้ว
สบายดีเป็นจะได้ลุง
สบายหาก็มาแต่ลงวัด
โดย
พักผ่อนเนาะ
พรเฮ็ดไป
มื้อนี้ฮ้อนเนาะลุงเนาะฮ้อนแดด
ฮ้อนฮ้อน
เอ้ามื้อนี้
อืม
อ้าโธ่พี่น้องเอ้ย
เอ้ามันฝนตกอยู่นะมัน
เข้ามากะ
อืม
ผัวกะ
นอนเมียก็นอน
บุกเอากระติกมาใส่ก้อน สมอย
โย
เมียกะ หากะ
ปีนลงมาจากหุ่นเราอ่ะ
มาลงโค้งเคงอันใดผัวบ่
อืม
ผัวนั่นเพิ่นว่าผัวเพิ่นนั่นไปรีนอนอยู่พุ่นเพิ่นว่าเบิดคืนเพิ่นว่าแม่นบ่
บ่เลี้ยวเจ้าแหละ ผมก็บ่จักเนาะ
เขาว่าแม่นบ่เหรอ
พอปีนลงมาจากกอไม้หันยันเราไปพันหันพันนี่
อืม แล้วว่าว่า เจ้าบ่จักหรอกเจ้าบ่ได้นอนน้ำข่อยแล้วว่าสบาย
<laughs>
มาเห็นในรถเอ้ยบัดนี้หาคู่ตั้งน้ำกับหมดยากแล้ว คิดนักเนาะลุง
โย ผู้ซื้อมาให้ก็มันบ่แม่นธรรมดาเนาะ
ต่อไปนี่ก็ สิว่าจากอะไรได้ทีมงานก็ดี
บ่เบาไปนะ
คันมาเห็นสภาพแบบนี้
เราก็เบาๆลงเนาะ
ก็
บ่เบาไปนะ
เบาไป
แม่
ความหนักอืม
น้ำบ่
วางวางไปน้ำแล้ว
มีผู้หนึ่งบ่ลุงว่าอันหลานถ้าเจ้าบ่ผู้เราบ่มีพ่อมีแม่
สภาพมันบ่ เออ
หลานเราอยู่นี่บ่ ค่อยๆสิไปถ่าย
ตัวนี้แหละ
พี่ใหม่ๆนะมันเก่งอยู่แถวนี้นะมีบ่พี่ใหม่ๆอยู่แถวนี้นะ
ค่อยสิไปถ่ายลองเบิ่ง
เออ
อากุศเจ้าบ่พลาดซะพี่ใหม่ๆนะมันเก่ง
อยู่ใส่
ได้ได้ช่วยเลือดร้อน
สิไปถ่ายลองเบิ่งว่า
หมูมีหรอพี่ใหม่ๆนะ
มี เอฟ ซี สนใจอยากช่วยบ่นะสมมุติว่า
แม่นแม่น
เราเป็นคนกำพร้าบ่ลุง
มันพ่อพ่อแม่บ่มี
พ่อแม่เราเสียเบิดบ่ หรือว่าป้าห่างกัน
เสียหมดแล้ว
เสียเบิด จักปีแล้วแล้วตอนนี้นะ
โอ้หลายเกี่ยว
เอาลูกกับเมียแล้วบ่ท่านเอา
บ่ว่าคนอันนั้นคนสอง ของสองอันนั้น
คนสองหยัง คนสองประเทศบ่
แบบกระเทือยแน่แบบผู้ชายแน่แบบ
โอ้ ว่าง่ายแบบเป็นทอม
เออ เป็นทอม
ว่าจะเป็นผู้ชายดีกับบ่แม่น
อืม
ว่าจะเป็นผู้ผู้หญิงกระเทยกับบ่แม่น
แม่น
ผู้ดีกลางๆ
ผู้ดีกลางครึ่งกลาง
อืม
เออบ่ได้หรอกมัน หัวมันได้อยู่เมียมันบ่ได้ เพิ่นเบิ่งเห็นสภาพนี่เพิ่นก็ให้ สิซอยอยู่บ่ซอยไปหยัง ซอยซำนี้ล่ะ
หนักใจคือกันนะเพิ่นก็ดีเนาะ
ก็หนาว
ซอยชำนี้แหล้วข่อยว่าสิซอยชำนี้แหละ
แม่น
ถ้าข่อยสิเริ่มมันนั่นแล้วมีแต่ว่าติดตามอาการเอาบัดนี้ครับซอยได้ชำนี้แล้วเนาะ
แม่น
ว่าเขาสิรักษาได้ชำใดหั้นนะ
ๆอืม
ว่า
เพราะว่า
มันมีครบเลยทั้งเฮือนทั้งน้ำก๊อกทั้งห้องน้ำมันก็ครบชำนี้แล้ว
แม่น
ครบแล้วสมบูรณ์แล้ว
มีแต่
สมบูรณ์
มันว่าเจ้าสิ
คนทั่วไปยังบ่มีชำนี้ครับ
แม่น เรามีกว่าเฮาอีกนะ
โอ้
เฮายังบ่ได้ มีเตียงแบบลาวเรามีเตียงแบบลาว
อ่าอ่า
ยังบ่มีอันนี้เรา มีแต่เฮาติดตามเบิ่งสภาพเราต่อไปว่าอาการเราดีขึ้นบ่หรือว่า
แม่น
เราสิรักษา วัตถุสิ่งของที่ว่าเพิ่นผู้ใหญ่เพิ่นนี่
ผู้ใหญ่ซื้อให้เนาะ
ให้มานี่ ได้บ่จังซี่นะ ถ้าว่าอาการเราดีขึ้นไปเมื่อหน้าก็ ยังใครได้เนาะบ่โอ
แม่น
มัน มาเห็นสภาพแบบนี้ลุงว่าหนักใจบ่ลุงครับเป็นลุงนี่
โอ้ยหนักใจเลย ผู้ซอยมาเห็นก็โอ้ยมันทำลาย หอดหัวหอดหางเอาพุ่นละนี่
โอ้ขอย่านได้กินขอย่าน
มันบ่เกรงใจเลย อืม
อืม บัดเราขึ้น
วันศิลนี่แล้วขึ้นให้วันศิล
อืม
บัดเราขึ้นบ่บ่ได้เทื่อสั้นใหม่แล้วดึกเจ้าเนาะ
ระวังระวัง ว่า
เจ็บย้อนจังเทื่อนะ
โอ้เนาะ
เจ็บนอนเลย
ผู้บ้าตีผู้ดีนี่บ่คือเด้
อืม
แนวอื่นเอาผิดบ่ได้ได้ผู้บ้าตีผู้ดี
แม่ คันเฮาคันเฮาสิไปตีผู้บ้าก็บ่ได้อีกจะเอาคืนก็
แม่นแม่นแม่น
ผิดกฎหมายบัดนี้เฮาคนดีไปตีคนบ้าอีก
นี่ มีแต่หลีก
มีแต่ปบมีแต่หาทางปบ เนาะพอลุง
แม่นแม่น
โอ้พี่น้องเอ้ยต่อไปก็มีแต่จะปรึกษากับทีมงานแหล้วว่าจะ เฮ็ดจังไดต่อเนาะเบาเนาะ
อืม
เฮาสิพากันเฮ็ด ภารกิจที่เพิ่นมอบหมายให้นี่ให้ไป ให้มันแล้วสำเร็จแล้วก็ พอปล่อยก็พอปลงก็ปลงบ่ลุงมันหนักหลายก็ปลงเนาะ
แม่น อ้าวมันหนักหลาย
เพราะว่าคันว่าสิหาบต่อไปก็ยันหลังหักแม่นบ่ลุง
แม่น พอวางก็วางเลย
แม่นพอวางก็วางนํพี่น้องเอ้ย
บนใดพอ
อืม
วางมันเศร้าเมื่อยเด้มันเมื่อยเด้
แม่น
มันเคยหาบหลาย
หาบหลายแหละมันหลังหักมันหนักหลายหลังกุ้งเนาะคือเพิ่นเว้าเนาะ
อ้าว
ว่าเพิ่นเป็นเบิดผัวเบิดเมียเด้เนาะ หาบบ่ได้แล้วเป็นเบิดผัวเบิดเมีย เรื่องเรื่องผู้เดียว
คันว่าเป็นผู้หนึงยังว่านักซอยกันหามหยาบซอยกันดึงเนาะ
แม่น
แนวนี้มาเห็นสภาพแล้วก็ บ่จักความสิว่านำทางนี้ก็ดี
เพิ่นว่า มาเห็นแบบ เพิ่นซอยแบบซี้แล้วโอ้ยแฮ่งดีใจแล้วเรา เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ถนอมเอาได้เครื่องของ
รักษาเอาเนาะ
อยู่
เพื่อเราสิได้มาเพื่อเพิ่นสิได้เอ็น เงินมาก็บ่ธรรมดา
นี่แหละพี่น้องเนาะ
เพื่อเพิ่นสิหาเงินได้มาแล้วก็มาซอยเฮานี่
สรุปแล้วก็โอ้ยเราก็ทำลายข้าวของนี่แหละพี่น้อง
มันบ่ได้ง่ายเด้ผู้มีหาเงิน เอาคิดคิดเบิ่งสภาพเฮาตอนนี้
แต่ว่าเฮาบ่จักแนวเฮ็ดพี่น้องเนาะ
หาเงินนี่นะ